สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด กินลูกเนียงไตวายสี่คน เผยกินมา สามสิบ ปีไม่เป็นไร ครั้งนี้กินจากดอยป่วยทันที แพทย์หญิงณัฐการชื่นชม อายุรศาสตร์โรคติดเชื้อของโรงพยาบาลแม่สอด ได้โพสต์ระบุว่า ตอนนี้มีคนไข้มานอนโรงพยาบาล ด้วยปัสสาวะไม่ออก ไตวายจากการกินลูกเนียง รวมสี่คนด้วยกัน หลังได้ ไอ วี ฟลูอิดและสารด่างก็ปัสสาวะออกสบายดีขึ้นแล้วค่ะ เบียร์คิดว่าพิษที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดจากสายพันธุ์ลูกเนียงที่มีปริมาณ ดีเจนคอริกแอซิดที่ต่างกัน จะเห็นว่าภาคใต้ไม่ค่อยเกิด ที่แม่สอดและชายแดนเกิดเยอะมากๆ คนไข้คนหนึ่งเล่าว่ากินมาตั้งแต่เด็กๆเกือบ สามสิบ ปีล่วงมาแล้ว ทั้งดิบ ต้ม ดอง ไม่เป็นไร ครั้งนี้กินลูกเนียงที่มาจากดอยแห่งหนึ่ง แค่ห้าลูกดิบๆแล้วก็เป็น ต่อไปจะกินอีกไหม ลุงแกส่ายหัวดิก เบียร์ได้ปรึกษากับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ และได้พยายามรวบรวมลูกเนียงจากตลาดต่างๆ ลูกเนียงนำเข้าจากพม่ามาทางชายแดน ลูกเนียงที่บ้านของคนไข้ ส่งให้อาจารย์ตรวจค่ะ ยังไม่เคยมีข้อมูลนะคะ ดังนั้นคงต้องใจเย็นๆแล้วลุ้นว่าผลจะเป็นยังไงค่ะ ถุงนี้คนไข้ให้ลูกไปเก็บมาเต็มถุงเลยค่ะ เห็นแล้วเปรี้ยวปากอยากชิม อิอิ พรุ่งนี้จะส่งลูกเนียงทั้งหมดไปพิสูจน์สายพันธุ์กันนะคะ แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ